ต้นนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ ชื่อมันซ้ำกันหลายชื่อมากนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้นะครับ ว่าต้นนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยชื่อมันเป็นยังไงมันมาจากไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างพูดคุยกันเลยนะครับ แต่เท่าที่ผมสอบถามดูแล้วเนี่ยจากพวกฝรั่งที่มันเล่นที่มันทำพวกช่องพวกอะไรกันนะครับ มันก็ เรียกคล้ายๆกันนะครับ แต่คนไทยบางกลุ่มก็เอาไปแยกกันว่า เป็นตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมจะแนะนำก็คือ Philodendron Jose Buono นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นเขาเรียกกันนะครับ ฝรั่งเรียกกันนะครับว่า บางคนก็เรียกว่าอิมเบะนะครับ variegated นะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าอิมเบะ llsemanii นะครับ Jose Buono อิมเบะ variegated แล้วก็ อิมเบะ llsemanii นะครับ สามตัวนะครับ แต่เท่าที่เขาจำแนกแยกกันเนี่ย ผมว่านะจริงๆอ่ะอิมเบะ llsemanii เนี่ยกับ Jose Buono เนี่ยผมว่ามันคือตัวเดียวกัน แต่บางคนเอาตัว llsemanii อิมเบะเนี่ยคือเขาลักษณะของเขาคือก้านจะสีแดงนะครับ ก้านเขาจะสีแดงนะครับเจ้าตัวอิมเบะนะครับ แต่ ผมเห็นบางต้นนะครับ พอมันแก่ๆไป มันก็ออกสีแดงๆ แล้วลายมันก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันคือ Jose Buono นะครับ แน่ๆที่เรียกกันนะครับ แต่ส่วนที่ ความต่างความกลายพันธุ์ของต้นไม้ หรือลายแปลกๆ ก็ตั้งชื่อให้เพี้ยนๆไป เพื่อที่จะขายได้ราคาหรือยังไงไม่ทราบนะครับ ถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมให้ 2 ชื่อเลยแล้วกันนะครับว่า Jose Buono กับอิมเบะ llsemanii นะครับสองต้นนี้นะครับ ก็มาดูลักษณะความแตกต่างนะครับของเจ้าต้นนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะไอ้ต้นนี้เนี่ย ผมสันนิษฐานด้วยตัวเองนะครับเพื่อนๆมันใบมันนะครับ มันจะไปคล้ายๆเจ้าตัวฟิโลเดนดรอนสายใจไทย <laughs> สายใจไทยก็คือไอ้ต้นที่ผมมีอยู่นะครับ ใบมันคล้ายกันมากนะครับ แต่ลักษณะของเจ้าฟิโลสายใจไทยเนี่ยนะฮะมันเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่ใบเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ นะฮะคล้ายกันดีกว่า แต่แค่ว่าเจ้าตัวคอนดอนไอตัว ฟิโลสายใจไทยนะฮะ มัน ไม่ด่างแค่นั้นเอง แต่ Jose Buono หรืออิมเบะเนี่ย llsemanii เนี่ยมันด่าง แต่รูปทรงใบเหมือนกันเดะนะครับเพื่อนลองดูนะว่ามันเหมือนกันไหมนะครับ อ่ะโอเค มาดูลักษณะความ สวยของต้นนี้นะครับ เจ้าตัว Jose Buono นะครับ มันมีความต่าง ความด่างกระด่างกัน นะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ ฮะแล้วก็แต่ละใบก็จะมีความด่างไม่เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ใหญ่นะครับ ใบใหญ่ได้เป็นเม็ดๆนะครับ ต้นนี้เนี่ย ผมได้มาจากพี่นาเนี่ย เกือบปีแล้วได้นะครับผมตัดทำจำนวนไปนะครับ พอตัดทำจำนวนไปปุ๊บก็ลืมมันเนาะบางทีต้นไม้เราเยอะหลายต้นเราก็เลยว่าเฮ้ย ลืมไปนี่หว่าว่าไอ้ต้นนี้มีตั้งนานแล้วนะครับวิธีการ ตัดทำตัดตอนขยายพันธุ์ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าพวกกลุ่มฟิโลเดนดรอนครับมือผมจะเปื้อนกาวนิดนึงนะเพื่อนๆนะฮะก็ให้ตัด ตรงที่ มีรากนะครับ เนี่ยฮะตัดลงไปนะครับ พอตัดลงไปปุ๊บก็เอาไปปลูกปักชำในมะพร้าวสับนะครับเพื่อนๆหรือเอาไปอบก็ได้เพื่อความรวดเร็วนะครับ ถามว่าไม่อบได้ไหมพูดมันทุกคลิปนะครับ ได้นะครับไม่อบก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่แค่อบก็คือ มันเร็วมันเร็วนะครับแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยครับมันสามารถทนแดดสแลน 50% ได้ แน่ๆเลยครับใบเขาไม่ดำเลยครับเห็นไหมฮะ วิธีการเลี้ยงก็ต้องให้แสงโปร่งๆโล่งๆอากาศถ่ายเทได้สะดวกสแลน 50% อยู่ได้แน่นอนครับ แต่สำหรับที่ พวกที่ไว้ในร่มเกินไปเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับต้นนี้เพราะว่าเขาค่อนข้างชอบไปทางแดดแต่แบบว่าแดดไม่ตรงๆนะไม่ใช่แบบว่าพระอาทิตย์โดนที่ใบเขาเลยเนี่ยอันนี้ ใบไหม้แน่นอนนะครับก็รู้ๆกันอยู่เนาะเพื่อนๆที่ เล่นไม้ด่างกันมานานพอสมควรแล้วนะครับ ใส่สแลน 50% ได้เลยนะครับ แล้วต้นนี้ก็คือสามารถ เขาเรียกอะไรอะ เลื้อยเอาหลักเกาะนะครับเลื้อยให้เกาะหลักเกาะเสาก็สวยงามเหมือนกันนะครับต้นนี้นะฮะ เลี้ยงง่ายตัดทำง่าย นะฮะง่ายจริงๆแล้วก็สวยซะด้วยใบใหญ่ๆก็ นะผมว่าเอาจริงๆนะสำหรับราคาต้นนี้นะ ที่เล่นกันอยู่ณตอนนี้เดือนอะไรมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภาเนี่ย ต้นนี้เล่นกันอยู่หลักประมาณ10,000นะครับประมาณนะครับผมประมาณ10,000 10,000กว่าบาท แม่มันเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับ จะมือใหม่หรือมือเก่าไม่รู้ละอ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัด นะครับตัดยกยอดเลยนะครับ แล้วก็เอาไปปลูกอีกนิดนึงนะครับฝากไว้เลยนะครับไม้ที่ตัดยกยอดนะครับมีเพื่อนๆถามผมว่าไม้ที่ตัดยกยอดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับไม้วางข้อเนี่ยไม้ตัดยกยอดจะดีกว่านะครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอัลโบมอนอะไรก็ตามอ่ะอัลโบมอนเหลืองมอนเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัดวางข้อแล้วเอาไปปักชำเนี่ยผมเห็นแล้วมีคนไปประมูลในกลุ่มเสนอราคาประมูลหลายๆกลุ่มนะฮะ เย็ดเข้ แม่งมีสองตา หนึ่งท่อนมึงมีสองตาผมบอกคือมันแปลกอะครับคือ อาจจะไปโดนพวกสารเคมีอะไรมาบางตัวแล้วก็เพื่อนๆก็เห็นว่า ของถูกนะชอบของถูก พอสุดท้ายเอามาปุ๊บไม่รอดนะครับ ตาต้นไม้เนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้าตัดวางข้อออกมาเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีตาเดียวครับ ถ้าไม่โดนยาไม่โดนอะไรมานะครับ เพื่อนๆไปดูกันดีๆนะครับ เห็นว่ามี2ตา3ตา1 2ใบ2ตา อะไรอย่างเงี้ยมันแปลกนะครับ แต่ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่หาได้น้อยมากนะครับ ที่จะมีโดยธรรมชาติ โอเคไหมพูดแบบคำนี้ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาเองนะครับ ลองไปดูกันเอาเองก็ หรือลองซื้อประสบการณ์กันดูก็ได้ ถ้า ผมฟังแล้วไม่เชื่อนะครับ พูดแล้วไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ ก็จะได้เป็นประสบการณ์โดยตรงๆนะครับ ไม่ต้องจากคนอื่น จริง ๆ ประสบการณ์เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้อง เรียนรู้จากตนเองเสมอเสมอไปนะครับ มาเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นก็ได้ที่ไว้ใจได้นะครับ ก็ลองดูนะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวถ่าย Jose Buono ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นะฮะคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ กับช่อง my name amp แล้วก็สวนข้างบ้านฉันนะครับ iG iamp99 นะครับ ฝากไปลองดูกันนะครับ กับเจ้า Jose Buono หรือ Imbe Llsemanii หรือ Imbe Variegated ชื่อแม่งมี3ชื่อ ยังไงดีวะ ก็ใครมีความรู้อะไรก็ ลองไปดูนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาพูดเรื่องมีคนถามผมว่าวิธีการที่ มีงบเท่านี้ มีงบเท่านั้นเท่านี้จะทำยังไงให้มันสร้างรายได้กับต้นไม้ได้ นะครับ แบบง่ายๆที่ทุกคนทำได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ